อ่ะโอเค มาต่อใบงานที่ สาม My Family Tree ก็คือให้นักเรียนวาดแผนแผนภูมิ ครอบครัวตนเอง ว่าในครอบครัวของนักเรียนเนี่ยมีใครบ้าง ให้อ่าเหมือนตัวอย่าง เช่นใบงานอันที่แล้วใช่ไหมคะ อันนี้นี่คือ Family Tree ให้ทำเป็นแบบนี้เลยนะคะ วาดเลย อย่างเช่นหนูชื่ออ่ะตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นเอ่อหนูชื่ออ่ะคุณครูชื่ออ้อม คุณครูก็จะเขียนว่า อ่ะคุณครูก็จะเขียนว่า อ้อม Family T R E E ก็คือแผนผังครอบครัวของอ้อมนะคะ ว่ายังไงหนูก็วาดอ่ะอย่างตัวอย่างเช่น คุณครูอาจจะแกล้งๆวาดให้ดูก่อนตัวอย่าง อย่างเช่นอันนี้มีคุณพ่อ คุณแม่ เอาใหม่ดีกว่า เอาครอบครัวใหญ่ บ้านไหนมีปู่ย่าตายายหนูก็ว่าอันนี้คุณตา คุณยาย คุณปู่ คุณย่า มาปุ๊บเป็นอ่าคลอดลูกมาเป็นอ่าคุณพ่อ คุณแม่ แล้วก็ยังไงลูกโยงออกมา เป็นหนูเป็นคุณลูก หรือจะมีพี่มีน้องหนูก็เขียนไป แล้วหนูก็บอกว่าอันนี้คือ ปู่ย่าตายายเขียนภาษาอังกฤษอันนี้คือ dad mom พ่อหรือแม่มารวมกันเป็นตัวเองอยู่ตรงไหน เขียนชื่อตัวเองเข้าไปด้วย อันนี้ง่ายๆไม่ยากลูก วาดรูประบายสีตามใจชอบทำให้สวยงามนะคะ โอเค ต่อมาเป็น เอ่อ อันไหนนะคุณครูไม่ทำอ่าใบงานอันนี้ Our personality นะคะ ก็เป็นคำศัพท์ถึงบุคลิกภาพแต่ละบุคคล หนูก็หาคำศัพท์เลยอ่ะถ้าหนูไม่รู้คำไหนอ่ะหนูหา เหมือนคุณครูเข้า Google หาเลยค่ะอ่ะสมมุติคุณครูไม่รู้คำว่าคำนี้คำนี้แปลว่าอะไรอ่ะคำนี้ก็ไม่รู้คำนี้ก็ไม่รู้คำนี้ก็ยังไม่รู้ เอ๊ะ หาดีกว่า มาเลย T A L K อ่า talkative T A L K A T I V E เห็นไหมมันไม่ขึ้นเพราะว่าคุณครูลืมสลับนะคะ ต้องเป็นข้างหน้าภาษาอังกฤษก่อน มันก็จะขึ้นมาเป็นคำศัพท์ให้หนูก็คืออ่าฟังเสียงก่อนค่ะ
Talkative. Talkative.
อ่ะได้ยินไหม talkative
Talkative.
talkative แปลว่า คนช่างพูดช่างคุย อ่ะลองดูใบงานสิ รูปช่างพูดช่างคุยมันจะต้องเป็นอันไหนดีนะ อ่ะสมมติคุณครูคิดว่าเป็นคำนี้นะคะ อ่ะโทษโทษโทษเขียนใหม่ ช่างพูดช่างคุย อ่าช่างพูด เอ๊ะ ดูรูป รูปไหน สมมติคุณครูดู number two เอ้ย รูปเหมือนคนคุยกัน เหมือนคนพูดเยอะนะ หนูก็ใส่ไปลูก A แล้วหนูก็เขียนคำศัพท์ไป T A L K A T I V E เข้าไปเลย ต่อไปหนูก็หาคำศัพท์เหมือนครู ข้อ B ก็คือ diligent แปลว่าอะไร crazy อ่า ข้อ C crazy ข้อ B serious serious อ่าลองดูนะคะ แล้วก็เอาคำศัพท์มาใส่ เอาตัวเลขมาใส่ให้ครบ ให้ครบทุกอัน ส่วนอันนี้ละเว้นไปก่อนลูก อ่ะ เว้นไปไม่ต้องทำ มาดูอันนี้นะคะ คุณครูเพิ่มให้แล้ว อันนี้นี่นี่อันนี้นะ เป็น positive กับ negative positive ก็คือบุคลิกภาพทางบวก อ่า ส่วน negative คือบุคลิกภาพทางลบนะคะ คุณครูให้คำศัพท์มาแล้วตัวอย่าง diligent diligent คืออะไรอ่ะหาคำศัพท์มาก่อน mean คืออะไร มันคือคำตรงข้ามกันนะคะ อย่าง kind kind คืออะไร lazy คืออะไร หามาบุคลิกภาพทางบวก อย่างเช่นคุณครูข้อ สาม บุคลิกภาพของคุณครู เป็นคนอะไรดีอ่ะ อ่ะ ลองหามาดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะหาคำศัพท์ให้หนูเพิ่มเติมนะคะ เรื่องอ่า positive กับ negative หรือหนูหา ค้นหาในอินเทอร์เน็ตได้เลย อย่างตัวอย่างของคุณครู อย่างเช่น คุณครูเป็นคน เป็นคน friendly ละกัน F R I N D L Y friendly ก็คือคุณครูเป็นคนอ่าเป็นมิตรนะคะ ส่วน negative ก็เป็นด้านลบ บุคลิกภาพด้านลบของคุณครูก็ สมมตินะ สมมติอ่ะ selfish S E L F I S H แปลว่าเป็นคนเห็นแก่ตัวนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่คุณครูให้ หนูก็แค่หาคนละสองคำก็คือ บุคลิกภาพด้านบวก แล้วก็บุคลิกภาพด้านลบ โอเค ภาษาอังกฤษมีแค่นี้ นักเรียนขอให้นักเรียนทำมาทุกคน แล้วก็ถ้าไม่มีอะไร เอ้ย ถ้าไม่ถ้าไม่เข้าใจอะไร ทักมาถามคุณครูได้ในแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ